สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลง Handy Man นะครับ งานเพลงของ James Taylor นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ D นะครับ คอร์ด intro จะมีคอร์ด D นะ คอร์ด A คอร์ด B minor เล่นประมาณทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อร้องนะ โอเค มาดูทีละวรรคนะครับ จริงๆวิธีเล่นจะไม่ยากแบบนี้นะครับ ง่ายกว่านี้เยอะนะครับ แต่ผมเสริมเทคนิคบางตัวเข้าไปให้เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับ เผื่อได้ประโยชน์เพิ่มเติมนะครับผม โอเค มาดูที่คอร์ด D ก่อนนะครับ เล่นอย่างนี้นะ อ่านี่ของคอร์ด D นะครับ อาจจะมีการเล่นเมโลดี้เข้ามาก่อนนะครับ เล่นอย่างนี้นะ อ่ามาดูวิธีเล่นนะครับ เพื่อนๆดีดสายห้าสายเปล่า แล้วก็ hammer on ไปช่องที่สองนะครับ เสียงเสียงนี้นะ ต่อด้วยสายสี่สายเปล่าครับ พร้อมกับจับคอร์ด D รวมกันก็จะเป็น เอาแค่นี้ก่อน เพื่อนๆฝึกแค่นี้ก่อนนะครับอ่าเพื่อนๆจับคอร์ด D ทีหลังก็ได้นะ แล้วก็จับแบบนี้ก็ได้นะครับ ฝึกตรงนี้ให้คล่องก่อน อ่าหลังจากจับคอร์ด D นะครับ เพื่อนๆดีดสาย สาม สอง หนึ่ง เล่นติดกันนะครับก็จะเป็น สาม สอง หนึ่ง อ่าฝึกแค่นี้ก่อน สาม สอง หนึ่ง อ่าพอเข้าใจนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเล่นอย่างนี้นะ สาม สอง สาม อ่าตรงนี้ผมก็เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผม รวมกันก็จะเป็นอย่างนี้นะ สาม สอง หนึ่ง เว้นจังหวะนิดนึงนะครับ แล้วก็ สาม สอง สาม เล่นแบบไม่นับนะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ โอเคผ่านนะ ต่อไปสองคอร์ดเลยนะครับ A แล้วก็ B minor นะครับ เป็นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวแยกเป็นเฉพาะคอร์ดนะ คอร์ด A ก่อนนะครับ เล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าท่อนนี้จริงๆก็ไม่ต้องตบนะครับผมเพิ่มเข้าไปเพิ่มให้มันมีสีสันขึ้นนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันใครที่อยากจะฝึก ทักษะการตบตรงนี้ก็ได้นะฝึกได้นะครับเพื่อนๆจับคอร์ด A ปกตินะครับตัวแรกนิ้วโป้งให้ดีดเบสนะครับ จากนั้นนิ้วชี้อยู่ที่สายสามนิ้วกลางอยู่ที่สายสองครับใช้วิธีดีดพร้อมกันผมจะใช้คำว่าเกี่ยวนะ อ่าเกี่ยวขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่ารวมกันก็จะเป็นเบสเกี่ยว ทีนี้จังหวะที่สามให้เพื่อนๆตบแล้วครับตบตบลงไปแบบนี้ ใช้บริเวณนี้นะครับเคาะลงไปที่สายเล่นช้าๆก็จะเป็น เบสเกี่ยวตบ เบสเกี่ยวตบ ลองฝึก ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเล่นแบบไม่นับนะ อ่าบอกไว้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ผม เพิ่มเข้าไปเป็นสีสันนะ อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะถอดอาจจะสอนท้ายคลิปด้วยนะครับวิธีตบแบบนี้นะ เข้าใจนะครับต่อไปคอร์ด B minor นะครับเล่นอย่างนี้นะ อ่า B minor เล่นแค่นี้เองครับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆจับคอร์ด B minor ปกติเลยครับผมแล้วก็ดีดเบสนิ้วนิ้วโป้งนะครับสายห้านะช่องที่สอง แล้วก็นิ้วชี้อยู่ที่สายสามเหมือนเดิมครับนิ้วกลางอยู่ที่สายสองดีดพร้อมกันสามนิ้วเลย อ่าอย่างนี้นะ เข้าใจนะครับ ต่อด้วยเชื่อมคอร์ดนะครับสายสี่สายสาม รวมกันเป็น อ่าเดี๋ยวจะเล่นมาจากคอร์ด A ก็จะเป็น B minor เล่นแบบไม่หยุดนะ อ่ามันจะติดกันเลยนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเห็นภาพนะครับผม ทีนี้ผมจะไล่มาตั้งแต่คอร์ด D นะครับแบบหยุดจังหวะต่อคอร์ดก่อนนะคอร์ด D A B minor ทีนี้เล่นแบบไม่หยุดนะครับ อ่านี่คือหนึ่งรอบนะครับผมทีนี้ลองเร่งจังหวะอีกนิดนึง นึกภาพออกใช่ไหมครับทีนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับบางตัวผมก็ใส่เพิ่มเข้าไปให้มันมีสีสันนะครับจริงๆก็ไม่ได้จะเล่นยากขนาดนี้นะครับผม โอเคทีนี้ในเพลงเพื่อนๆต้องเล่นแบบนี้ทั้งหมดสี่รอบนะครับก่อนจะเข้าเนื้อร้องนะทีนี้ผมจะเล่นช้าๆนะครับสี่รอบต่อเนื่องนะเพื่อนๆก็เล่นตามไปด้วยก็ได้นะครับผม อ่าแล้วก็จบด้วยเบสอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับ ทีนี้ท่อนเนื้อร้องนะครับ วิธีเล่นประมาณนี้นะอ่าผมจะสอนแบบเบสิกแล้วกันนะครับ ง่ายๆพื้นฐานนะอ่าเล่นประมาณนี้นะครับ เบสเกี่ยวตบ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 ประมาณนี้ครับง่ายๆนะ ก็คือ คำว่าเบสนะครับอ่าให้เพื่อนๆใช้หลักการจำดีกว่านะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปเล่นได้ทุกคอร์ดเลยนะครับ เบสตัวแรกก็คือเบสของคอร์ดนั้นๆนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเป็นถ้าเป็นคอร์ด D ก็คือเบสสายสี่นะ เกี่ยวก็คือเพื่อนๆใช้สองนิ้วนะครับ เกี่ยว ตรงนี้แล้วแต่ถนัดเลยครับ จะเกี่ยวสายสองสายหนึ่งหรือสายสองสายสามแล้วแต่เลยครับ ก็จะเป็นเบสเกี่ยวตบเหมือนเดิมครับ อ่าตรงนี้เพื่อนๆฝึกให้เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เบสเกี่ยวตบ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 ให้เพื่อนๆฝึกแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะพอเพื่อนๆเปลี่ยนคอร์ด เราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มันเราจะเป็นธรรมชาติแล้วนะ ถ้าเปลี่ยนเป็น B minor ก็จะเป็นเบสสายห้านะครับ เบสเกี่ยวอ่าเกี่ยวเพื่อนๆจะสาย หนึ่งสายสองพร้อมกัน หรือสายสองสายสามพร้อมกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ผิดนะ เบสเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบ เบสเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบอ่าทีนี้พอเปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ด G ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆเล่นเลย เบสเกี่ยวตบเบสเกี่ยวตบคอร์ด A เบสเกี่ยวตบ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 อ่าเพื่อนๆฝึกแค่นี้ให้คล่องนะครับ แล้วก็ไม่ว่าเล่นคอร์ดไหนเราก็เล่นเทคนิคนี้ อันนี้แบบพื้นฐานนะ จริงๆมันจะมียากแล้วก็ ซับซ้อนกว่านี้นะครับ แต่ว่าตรงนั้นผมอ่าไม่ไม่ต้องสนใจนะ ให้เพื่อนๆไปฝึกพื้นฐานก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับผม เดี๋ยวผมทวน intro อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เล่นความเร็วปกตินะ อ่าประมาณนี้นะครับผมลองดูนะ อ่าโน้ตบางตัวผมก็เพิ่มเข้ามาให้มันมีสีสันมากขึ้นนะครับ จริงๆจะไม่ยากขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางนะ ส่วนวิธีดีดเกี่ยวตบนี้เอาไปต่อยอดเล่นเป็นเพลงทั่วๆไปได้เลยนะครับผมโอเค ฝึกให้สนุกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ